สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมกล้องเล็งตัวใหม่นะครับ เพิ่งสั่งมานะครับ HD 6-24 x 50 เส้นเล็ง FFP นะครับ เป็นเส้นเล็งแบบขยายตามนะครับยี่ห้อ West Hunter ตัวนี้สั่งมาราคา 5,990 บาท ของแถมในกล่องก็จะมีเป็น ขาจับกล้องเล็งนะครับของยี่ห้อ West Hunter นะครับ เป็นขาแบบดีนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นฝากระดกมานะครับ เป็นฝากระดกหน้าหลังสีดำนะครับ นี่เลย ไม่มีไฟในเส้นเล็งนะครับ เป็นกล้องที่ ราคาเรียกได้ว่าถูกมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับสเปคของกล้องตัวนี้ 5,900 ตีไปสัก 6,000 แล้วกันนะครับ วันนี้ผม ใช้ ขาจับกล้องเล็งตัวเดิมนะครับเป็น สีทอง West Hunter ใช้กับราง Picatinny 20 มิลติดใส่ FX เพราะว่าต่อไปนี้ ผมจะทำคลิปประมาณว่า จะเอามายิง เปรียบเทียบกลุ่มกระสุนหรือว่ายิงแข่งกันนะครับ กับตัว วามินที่ผม เพิ่งแต่งเสร็จแล้วก็ยิงกลุ่มให้ดูว่าเป็นกลุ่มเหรียญสลึงที่ระยะ 50 เมตร แต่ว่ากล้องเล็งแกเป็นนี่เลย HD 5-30 นะ กล้องเล็งสเปคสูง เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องสั่งมาให้มันสูสีกันหน่อย อะไรนะ 6-24 เนาะ 6-24 ให้สูสีกันหน่อย ก็เป็นคลิปเปิดกล่องเนาะเพิ่งส่งมาวันนี้ เดี๋ยวขอเวลาประกอบนิดนึง โอเคครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ West Hunter 6-24 เส้นเล็ง แบบ FFP ท่อเล็งเนี่ย30หน้าเลน50ตัวนี้แกจะ แถมเป็นรังผึ้งบังแสงแทนนะครับ เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย เป็นตัวรังผึ้ง โอเคครับก็ดีไม่ยื่นยาวไม่เกะกะนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ซื้อจากช่อง คุณแจ็คร้านคุณแจ็คซื้อจากร้านคุณแจ็ค 5,990 บาท เป็ดนักล่าไม่ได้ขายนะครับถ้าใครสนใจใครอยากจะได้กล้องเล็งรุ่นที่เป็ดนักล่าเอามายิงให้ดูเนี่ย โทรหา ในแต่ละร้านนะครับที่เป็ดนักล่าลงเบอร์ไว้ให้ ตัวนี้คุณแจ็ค ตัวโน้นอ่ะของพี่ทุย คลิปเก่าๆลงให้เยอะไปแล้วนะครับตัวนั้นอ่ะ ยังไงเปิดกลับไปดูได้นะครับตัวนั้น 13,800 ตัวนั้น 5-30 ตัวนี้ 6-24 5,990 บาท สเปคต่ำกว่านิดนึงแต่ว่าถูกแต่อ๋อตัวนี้ไม่มีไฟในเส้นเล็งแค่นั้น โอเคไปเดี๋ยวไปยิงดูระยะที่50 เมตรให้ดู โอเคครับ จากจุดยิงนะครับ โน่นเลยนะครับชิดรั้ว สุด ลานจอดรถโน่นเลย50 เมตร คลิปนี้จะเป็น ลูกฝาแดงนะครับ เอาประมาณสัก10 นัดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มยิงกันเลยนะครับ ก็ยิงให้ดูกันแบบ รัวๆเลยนะครับ ระยะ 50 เมตร ลูกฝาแดง ออกมาเป็น เหรียญ10 แล้วก็มีหลุดมานัดหนึ่ง น่าจะเป็นที่กระโปรงของลูกมีปัญหานะครับ เพราะว่าไม่ได้คัดลูก เก็บยิงเลยนะครับ 10 กว่าเมตร คลิปหน้าก็น่าจะเป็น ยิง เปรียบเทียบกันนะครับ2กระบอก ระหว่าง FX กับ ลูกกรดนะครับ เอาลูกฝาอะไรเอ้ยไม่ใช่ เอาลูกอะไรเอาลูก เขียวลูกอะไรเนาะ ใครยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามได้เลยนะครับ ช่องของเป็ดนักล่าอยากจะดูคลิปต่อไปนะครับ เอาปืนอัดลม ยิง ดูกลุ่มกระสุนเปรียบเทียบกันกับลูกกรด โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ